สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับไบค์เช่นเคยนะฮะวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ ตัวแม่บ้านนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นใหม่ไหมผมว่าก็เป็นรุ่นใหม่แหละเพราะว่ามาจากญี่ปุ่นรถทุกคันที่เรามาไม่ได้ดัดแปลงเลยนะครับบางทีอาจจะเปลี่ยนระบบแค่เพิ่มมือบิดไปนิดเดียวแล้วก็เปลี่ยนแบตให้เป็น36โวลต์ผมพูดเลยแต่รถเราไม่มีการเพิ่มมอเตอร์ตรงนี้ไม่มีการเพิ่มแบตตรงนี้นะฮะรถเดิมๆครับผมมาดูคันแรกครับสีขาวผมบอกว่าคันนี้พิเศษยังไงอย่างแรกขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะอย่างที่สองรถคันนี้พับได้ เป็นรถแม่บ้านพับได้นะครับตัวนี้มัน26นิ้วนะฮะอันนี้ก็ผมยังไม่ได้ใส่ตะกร้านะครับลูกค้าท่านไหนอยากจะได้ตะกร้าสแตนเลสหรืออยากได้ตะกร้า Japan ธรรมดาแบบนี้นะครับก็แจ้งเข้ามาได้นะฮะตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับเป็นสีขาว126นิ้วเกียร์ดุม3ระดับ ขับเคลื่อนล้อหน้าครับมาดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปตัวนี้รูปทรงผมบอกเลยว่าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ทั้งพ่อบ้านแม่บ้านเลยและคันนี้สวยจริงๆ ผมพูดเลยว่ามีรอยเนี่ยหายังยากเลยครับคันนี้ นะฮะมาพร้อมกับแบต 8.5 แอมป์ตัวนี้ ขับเคลื่อนล้อหน้าเหมือนกันนะฮะ แต่ตัวนี้พับไม่ได้นะครับผมแล้วก็มารุ่นที่3ครับรุ่นที่3เนี่ยตัวนี้ผมบอกเลยว่ารุ่นเนี่ยคล้ายๆกับพวก ยามาฮ่าเพราะว่าตัวถังเห็นนะตัวถังเหมือนคล้ายๆยามาฮ่าแต่ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผมแจ้งซ้ำนะครับว่าผมไม่ได้แปลงหรืออะไรทั้งนั้นนะฮะ โอเคนะครับ ก็ยังไงลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับเข้ามาสอบถามได้เลยเพราะว่าช่วงนี้ผมบอกให้มีแต่ของใหม่ๆเข้ามาฮะเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกเยอะแยะเลยนะฮะรถพิเศษพิเศษรถแบบอ่ะผม spoil นิดนึงรถพานารุ่นใหม่แบต16 17 แอมป์ แต่เดิมๆนะผมบอกไว้ก่อนผมไม่ได้แปลงเลยนะเดิมๆแบต16 17 แอมป์เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงครับวันนี้ทางร้าน BBK ไปแล้วครับสวัสดีครับ